อ่าวันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับการนั่งเรือในบึง ถ้าไม่ใช่เพราะยุงพวกนี้ วันนี้ก็คงจะสมบูรณ์แบบ แต่ไม่รู้เพราะอะไร ยิ่งคุณเข้าใกล้หนองน้ำมากขึ้น ยุงก็ดูตัวโตขึ้นเรื่อยๆ พวกมันเริ่มจากแมลงตัวเล็กๆที่แทบจะมองไม่เห็น และตอนนี้มีขนาดเท่านิ้วโป้งของคุณ คุณสามารถได้ยินเสียงหึ่งๆของพวกมันขณะที่บินผ่านของคุณ คุณเข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆ เพื่อดูว่าเหตุใดมันถึงตัวใหญ่มาก ในที่สุดคุณก็เห็นฝูงยุงขนาดใหญ่เท่าฝ่ามือบินว่อนไปทั่ว พวกมันสังเกตเห็นคุณ แล้วเริ่มบินเข้าไปหาคุณ คุณคว้ากิ่งไม้แล้วเริ่มตีพวกมัน คุณวิ่งกลับไปที่เรือของคุณ และพยายามหนี แต่พวกมันตามคุณไป ซึ่งบางตัวสามารถมาเกาะบนตัวของคุณได้ คุณตบยุงพวกนั้น แต่จู่ๆก็มียุงขนาดเท่าลูกบาสเกตบอลโผล่ออกมาอีก คุณสตาร์ทเรือและขับกลับฝั่งอย่างรวดเร็ว เมื่อคุณมาถึง คุณเห็นทุกคนวิ่งหนีอย่างบ้าคลั่ง และตื่นตระหนก เพราะยุงยักษ์ บางตัวก็ตัวใหญ่พอๆกับสุนัขตัวใหญ่ ผู้คนก็ต่างกำลังหลบอยู่ใต้โต๊ะปิกนิก และในขณะที่บางคนก็วิ่งกลับไปที่รถ และขับรถออกไป คุณลงจากเรือและวิ่งไปที่ร้านขายของชำที่ใกล้ที่สุดพร้อมกับผู้คนหลายสิบคน พนักงานล็อกประตู และกระจกบานใหญ่โชว์ให้เห็นว่ายุงกำลังเพิ่มจำนวน พวกมันตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนคุณเห็นยุงตัวใหญ่พอๆกับรถที่วิ่งผ่านไป มันแข็งแรงมากจนสามารถทำรถที่จอดทิ้งไว้ยุบได้ตอนที่มันบินมาเกาะ ทุกคนที่อยู่ข้างในต่างหลบด้วยความกลัว คุณพยายามทำให้ทุกคนสงบและไม่ส่งเสียงดัง ยุงบินมาเกาะที่กำแพงกระจก ทำให้บังแสงจากด้านนอก ข้างในเริ่มมืด มีบางคนเพิ่มเสียงทีวี เพื่อฟังข่าวด่วน ยุงกำลังบินไปที่ต่างๆ อาละวาดไปทั่วทวีป ทำลายทรัพยากรธรรมชาติ และแทรกซึมเข้าไปในเมือง มีการแนะนำให้ทุกคนอยู่ในบ้านจนกว่าจะมีประกาศเพิ่มเติม เหล่ายุงสังเกตเห็นว่ามีคนอยู่ในร้านจึงพยายามเข้าไปให้ได้ ยุงขนาดเท่ารถยนต์บินไปมาบนท้องฟ้าโดยไม่ได้สนใจมากนักว่าด้านล่างเกิดอะไรขึ้นบ้าง ทุกคนได้ยินเสียงบางอย่างมาจากห้องด้านหลัง พนักงานตระหนักได้ว่าพวกเขาไม่ได้ล็อกประตู ยุงตัวใหญ่เข้ามาด้านในและทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกคนวิ่งวุ่นไปรอบๆอย่างตื่นตระหนก พวกเขาเขวี้ยงของใส่มันอย่างวุ่นวาย บางคนคว้าถังดับเพลิงมาฉีดจนมันบินไปที่ห้องด้านหลัง พนักงานบางคนล็อกประตูและปิดไว้ไม่ให้สิ่งใดเข้าไป ทุกคนรออย่างกังวล ทีวีทำการถ่ายทอดสดว่ายุงยักษ์กำลังบินไปทุกหนทุกแห่ง เฮลิคอปเตอร์ถูกบังคับให้ลงจอด เพราะยุงกำลังบินไปมาอย่างดุเดือดบนท้องฟ้า ทุกคนสั่นกลัวเมื่อได้ยินเสียงยุงหึ่งๆอยู่ใกล้ประตูหลังมากขึ้น เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง จำนวนยุงมีมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่หยุดหย่อน ข้างนอกไม่มีคนเลย ความสวยงามของเมืองและภูมิทัศน์ส่วนใหญ่ในสวนสาธารณะถูกทำลายหรือถูกบุกรุกโดยแมลงยักษ์ บางคนกินทุกอย่างที่มีในขณะที่บางคนกำลังนอนหลับ มีข่าวด่วนขัดจังหวะการถ่ายทอดสด โดยออกอากาศให้เห็นว่าจะมีรถบัสหุ้มเกราะไปพร้อมรับผู้คนที่อยู่ใกล้กับจุดปิกนิก อย่างไรก็ตามรถโดยสารจะไม่ขับไปยังจุดที่เกิดความวุ่นวาย เนื่องจากมันอันตรายเกินไป วิธีเดียวที่จะไปได้คืออยู่บนทางหลวงภายในสองชั่วโมง ทุกคนพยายามโทรหาคนที่พวกเขารัก แต่เสาโทรศัพท์พังทลายไปแล้ว ทำให้ไม่มีใครสามารถโทรหาใครได้ ยุงที่พังเข้ามาเมื่อไม่นานมานี้ได้ทำลายโทรศัพท์หนึ่งเดียวที่มีอยู่ในร้าน ผู้คนต่างโต้เถียงกันว่า พวกเขาควรจะอยู่หรือไป แมลงจำนวนมากบินปกคลุมบางส่วนของท้องฟ้าโปร่งที่เหลืออยู่จนกระทั่งดวงอาทิตย์หายไป ผู้คนแบ่งออกเป็นสองฝ่าย คือฝ่ายที่จะออกไปเพื่อขึ้นรถบัส และฝ่ายที่อยากจะอยู่ที่นี่ พนักงานรู้ทางออกด้านหลังที่สามารถไปยังทางหลวงได้อย่างรวดเร็ว ปัญหาเดียวคือมันจะต้องใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีในการเดิน และไม่มีรถให้ใช้ เส้นทางค่อนข้างยุ่งยาก อย่างแรก พวกเขาต้องหลบหนีผ่านทางเข้าหลัก และมุ่งหน้าผ่านป่าทึบหลังถังขยะใหญ่ ที่นั่นพวกเขาสามารถเข้าไปในอาคาร ผ่านทางท่อระบายน้ำ ซึ่งจะนำไปสู่ทะเลสาบที่อยู่ถัดจากทางหลวง กลุ่มแรกตัดสินใจที่จะออกไป พวกเขาเตรียมเสบียงสำหรับหนีออกไป มียุงมากมายบินเข้ามาปกคลุมท้องฟ้าทุกๆวินาที พวกเขาเตรียมทุกสิ่งที่สามารถหาได้เพื่อป้องกันตัวเอง ยุงถูกดึงดูดด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ที่มนุษย์หายใจออกมา และพวกมันรู้ว่ามีแหล่งอยู่ที่ร้านขายของชำ เมื่อทุกคนพร้อมแล้ว พวกเขาก็หยิบคบไฟชั่วคราวขึ้นมาและจุดไฟ พวกเขาเติมน้ำมันบาร์บีคิวเพื่อให้ไฟติดต่อไปได้ คุณเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มที่วางแผนหลบหนี เมื่อประตูเปิดออก ทุกคนหลบหนีไปด้านหลังของถังขยะใหญ่ เหล่ายุงจำนวนมากพยายามโจมตีคุณ แต่ควันจากไฟไล่พวกมันไปได้ ตอนนี้แต่ละวินาทีมียุงบินเต็มท้องฟ้าและสิ่งแวดล้อมโดยรอบ หลายคนต้องวิ่งกลับเข้าไปในร้าน เพราะพวกเขาไม่สามารถผ่านไปยังถังขยะเพื่อไปอีกอาคารหนึ่งได้ ในที่สุด ผู้คนที่เหลือรวมทั้งตัวคุณเองนั้นวิ่งไปที่อาคารได้ แต่อาคารมันถูกล็อก และไม่มีใครสามารถพังประตูได้ แผน บี คือทุบกระจกหน้าต่างแล้วคลานเข้าไปข้างใน คุณคว้าก้อนหินแล้วทุบหน้าต่างใกล้ที่สุด ปัญหาเดียวก็คือ ยุงสามารถตามคุณเข้าไปข้างในได้ ดังนั้นเมื่อไม่มีทางเลือกอื่น คุณจึงต้องไปต่อและวิ่งไปที่ชั้นใต้ดินของอาคารเพื่อหาทางเข้าสู่ท่อระบายน้ำ สำเร็จ คุณเจอมัน และทุกคนก็ลงไปข้างล่าง ที่นี่คุณไม่เห็นยุงเลย มีเพียงแค่หนู คุณกำลังเดินยกขาสูงในท่อระบายน้ำ โดยมีสายน้ำไหลผ่านคุณ แต่เหลืออีกไม่กี่นาทีคุณก็จะถึงแม่น้ำแล้ว ปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือท่อระบายน้ำไม่ได้ไหลลงสู่ทะเลสาบ แต่อยู่ลึกลงไปในอุโมงค์ระบายน้ำ คุณเดินไปตามทางกระทั่งเห็นสิ่งที่ดูเหมือนทางออก คุณออกมาและอยู่ใกล้แอ่งน้ำตรงที่ที่สิ่งปฏิกูลทั้งหมดจะไหลไปสู่บึง ปัญหาเดียวตอนนี้คือคุณไม่ได้อยู่ใกล้กับทางหลวงแล้ว และเวลากำลังจะหมดลงยุงจำนวนมากกว่าเดิมบินอออยู่ในอากาศแต่พวกมันไม่ได้บินหึ่งๆอยู่ข้างคุณคุณสังเกตเห็นสิ่งมีชีวิตบางตัวขนาดเท่าแมวลอยอยู่บนน้ำพวกนี้คือลูกยุงหรือตัวอ่อนและที่น่ากลัวคือพวกมันกำลังเข้ามาหาคุณคุณและคนอื่นๆว่ายน้ำเพื่อเอาตัวรอดไปที่ฝั่งยุงตัวใหญ่ยักษ์บินขึ้นไปในอากาศและโฉบลงมาเพื่อพยายามคว้าใครสักคนแต่มันพลาด ทุกคนหนีไปยังพื้นที่หนาทึบของบึงซึ่งยุงยักษ์ไม่สามารถเข้าไปได้ ทุกคนใช้กิ่งไม้เพื่อปกป้องตัวเองเป็นเวลาสิบห้านาทีกระทั่งรถบัสหุ้มเกราะมาถึง เนื่องจากยุงไม่สามารถเข้าไปได้ที่นี่จึงเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดที่จะซ่อนตัวจนกว่าจะถึงเวลาที่รถมาความมืดมิดเข้าปกคลุมแต่รถบัสก็ยังไม่มาผ่านไปสามชั่วโมงแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นยุงยังคงบินหึ่งๆอยู่รอบๆและทุกคนก็รู้สึกอึดอัดที่จะต้องซ่อนตัวอยู่ใต้พุ่มไม้หนาทึบหลังจากนั้นไม่นานทุกคนได้ยินเสียงเครื่องยนต์และเห็นไฟกระพริบบนทางหลวงทุกคนลุกขึ้นแล้ววิ่งไปที่รถบัสแต่คุณหยุดพวกเขาเพื่อไม่ให้เป็นที่สนใจของยุงคุณอาสาที่จะแอบซ่อนและหยุดรถไว้ จากนั้นทุกคนก็สามารถตามออกมาได้โดยไม่ดึงความสนใจของยุงมากเกินไป คุณขยับกิ่งไม้สองสามกิ่งก้าวข้ามเปลือกไม้และคลานไปยังทางหลวงคุณพยายามกลั้นหายใจเพื่อไม่ให้หายใจแรง คุณไปถึงข้างถนนและโบกมือเพื่อหยุดรถบัสรถขับเข้ามาและประตูก็เปิดออก คุณส่งสัญญาณให้คนอื่นๆตามมาและทำตามที่คุณแนะนำคุณขึ้นรถมาได้อย่างปลอดภัยยุงบางตัวสังเกตเห็นพวกคุณแล้วเริ่มจู่โจมรถบัสแต่เกราะนั้นแข็งแรงรถบัสขับออกไปเพื่อมองหาคนอื่นตามถนน ทันใดนั้นยุงใหญ่ยักษ์ได้บินมาอยู่ตรงหน้าคุณรถบัสหยุดและเห็นยุงขนาดเท่าโบอิ้งเจ็ดสี่เจ็ด มันมองตรงมาที่คุณและพร้อมที่จะโจมตีแต่รถบัสเร่งความเร็วและขยับหนีไปอย่างรวดเร็ว ยุงบินขึ้นและพยายามตามรถบัสให้ทันแต่คุณเข้าไปในอุโมงค์อีกด้านหนึ่งของภูเขา หลังจากนั้นไม่กี่นาทีคุณได้ไปถึงพื้นที่เปิดโล่งที่ไม่มีต้นไม้หรืออาคารรถบัสกำลังเร่งความเร็วและหลบสิ่งกีดขวางตลอดทางในที่สุดคุณสังเกตเห็นว่าคุณอยู่ใกล้ร้านขายของชำที่คุณเคยซ่อนอยู่ก่อนหน้ารถบัสเปิดประตูให้ทุกคนในร้านขึ้นมาเพื่อพาไปยังโซนปลอดภัยคุณได้ยินจากเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือว่าโลกทั้งใบกำลังถูกบุกรุกโดยสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์เหล่านี้ในขณะที่คุณนั่งอยู่ในรถไปเรื่อยๆคุณเห็นยุงลูกผสมที่มีสองหัวและหางแมงป่อง มันสูงเท่ากับเทพีเสรีภาพและพร้อมที่จะโจมตีไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่ทำให้ยุงเหล่านี้เติบโตอย่างผิดปกตินั้นทำให้พวกมันกลายเป็นลูกผสมและกลายพันธุ์ด้วยและไม่น่าเชื่อว่าคุณเคยคิดว่ามันจะต้องเป็นวันจันทร์ที่ดีแน่ๆ